ค่ะ คนคนนั้นมัน คุณเคนซิกฮาร์มาทำอะไรที่นี่นะ วิธีพลิกสถานการณ์ที่ง่ายที่สุดเวลาพ่ายแพ้ ก็คือการเอาชนะหัวหน้าของอีกฝ่าย นายรู้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นงั้นเหรอ ไม่หรอก นายพูดถูก พวกนั้นน่ะหลอกง่าย แต่ว่าไม่ใช่เพราะตัวฉันเองหรอก ถ้าหากไม่ได้คำสั่งของนายแล้วล่ะก็ วันนี้พวกเราคงจะแพ้ให้กับลานฝึกที่ห้าไปแล้ว ถึงฉันจะไม่ค่อยชอบใจก็เถอะ แต่ว่ามันคือเรื่องจริง ถ้าหากคำแนะนำของนายใช้ไม่ได้ผล ฉันคงจะทวงคืนคำสัญญาที่เคยเอาไว้ให้กับนาย ที่พวกเราชนะได้แบบนี้ เป็นเพราะว่านายนั่นแหละ พวกเรายอมรับนาย ในฐานะหัวหน้าเด็กฝึกลานฝึกที่ห้า หลังจากนี้ พวกเราทำตามคำสั่งของนายโดยไม่บ่นอะไรอีก อืมอืม ดูเหมือนประสบการณ์ในครั้งนี้ จะทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นมานิดหน่อยสินะ ไม่เลวเลย นี่แหละคือลานฝึกที่ห้าที่ฉันรู้จัก ทุกคนทำได้ดีมาก ฉันมั่นใจว่าหลายๆคนคงจะได้เรียนรู้อะไรจากการต่อสู้ครั้งนี้ ว่าการหลงระเริงในความมั่นใจ และความอวดดีของตัวเองนั้นอันตรายแค่ไหน รวมถึงเรียนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าหากพวกนายตัดสินใจต่อสู้ โดยที่ไม่ได้วางแผนและกลยุทธ์เอาไว้ล่วงหน้า ถ้าหากนี่ไม่ใช่การเดิมพัน แต่เป็นสงครามจริงๆหรอก็ ป่านนี้พวกนายคงจะตายกันไปแล้ว อย่าได้ลืมบทเรียนที่ได้รับในวันนี้เด็ดขาด ลาออนซิกฮาร์ด ถึงจะช้าไปหน่อย แต่พวกเราตั้งค่ายพักแรมในป่านี้กัน ขอให้แต่ละคนแบ่งกลุ่มเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ในการตั้งค่ายพักแรม แล้วเลือกคนที่จะทำหน้าที่เฝ้ายามซะ เขาสุดยอดกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ เขาแข็งแกร่งกว่าฉันในด้านร่างกายและจิตใจ ฉันนึกว่าเด็กฝึกจากลานฝึกที่ห้าจะมีแต่พวกอวดดีซะอีก ดูเหมือนว่าคนที่เป็นฝ่ายอวดดี กลับเป็นฉันซะเอง อืม ลาออนซิกฮาร์ด ฉันได้เรียนรู้อะไรจากนายหลายอย่างเลยล่ะ นายเคยบอกฉันเอาไว้ใช่ไหม ว่าอย่าได้ประมาทจนกว่าทุกอย่างจะจบ รวมถึงจำเป็นต้องมีแผนสำรองในการรับมือ หากแผนหลักล้มเหลวด้วย ฉันน่ะเอาแต่คิดว่า ไม่ว่ายังไงพวกฉันก็คงจะชนะ เพราะว่าพวกฉันรู้ข้อมูลของพวกนายทุกคนมาตั้งแต่แรก แต่ทว่าไม่เพียงแต่คนอื่นๆจะพ่ายแพ้เท่านั้น ตัวของฉันก็ยังแพ้ในการประลองให้กับนายอีก ฉันคิดมาเสมอว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่ง แต่แท้ที่จริงแล้ว มันกลับเป็นเพียงแค่ความอวดดีของตัวฉันเอง ขอบคุณมากนะ ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้เรื่องนี้ ผู้ช่วยชีวิตของฉัน นิสัยของเขาดีกว่าทายาทสายตรงคนอื่นๆเยอะเลยแฮะ อืม ฉันเองก็เหมือนกัน พวกเราขอสัญญาว่าจะคอยสนับสนุนพวกนายในภารกิจครั้งนี้เอง สองสัปดาห์ต่อมา หมู่บ้านนั่นสินะ หมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีอะไรโดดเด่น หรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยว มีเพียงชาวไร่ชาวนาเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่อาศัยอยู่ในนี้ อีกทั้งภารกิจในครั้งนี้เอง ก็ไม่ใช่ภารกิจที่พิเศษเช่นกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องจัดการกับสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวเป็นครั้งคราวอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ทำไมฉันรู้สึกว่ามีคนจ้องมองตลอดเวลาเลยล่ะ สัมผัสแบบนี้ ถ้าจะบอกว่าเป็นครูฝึกที่แอบตามมาด้วยก็คงไม่ใช่ มันเป็นสัมผัสที่น่าขนลุก เรากำลังจ้องมองเพื่อประเมินกำลังของเราอยู่ ในสถานการณ์แบบนี้ วิธีที่ดีที่สุดคือการหลอกอีกฝ่าย ไปพร้อมกับจับตาดูสถานการณ์ไปด้วยเท่านั้น เบอร์เลน ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องนาย หืม ขอร้องอะไร ภารกิจครั้งนี้ นายต้องเป็นหัวหน้าและคอยสั่งการ หา จู่ๆพูดอะไรนะ ในภารกิจแรก มีแค่ฉันกับโรนันที่ได้ต่อสู้กับพวกกลุ่มโจรซอนฮอแชร์ เพราะงั้นครั้งนี้ พวกนายควรจะเป็นฝ่ายที่ต้องรับผิดชอบในภารกิจเองบ้าง ในวันแรกของการฝึกอย่างเป็นทางการ นายเคยบอกว่าจะแซงหน้าฉันให้ได้สินะ นายไม่คิดว่านั่นเป็นแค่คำพูดสวยหรูหรอกใช่ไหม งั้นก็แสดงผลลัพธ์ของความพยายามทั้งหมดของนายออกมาดูสิ อืม เข้าใจแล้ว ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าฉันเปลี่ยนไปแล้ว จากนี้ไป ภารกิจครั้งนี้ฉันจะเป็นคนนำเอง พวกนายได้ยินกันแล้วใช่ไหม จากนี้เราจะปฏิบัติตามคำสั่งของเบอร์เลน เข้าใจแล้ว มาท่า เดี๋ยวฉันจะบอกเหตุผลให้ฟังทีหลัง ตอนนี้ช่วยทำตามคำสั่งของเบอร์เลนไปก่อนนะ ไม่จำเป็นต้องขอร้องแบบนั้นหรอก ฉันบอกนายแล้ว ว่าฉันทำตามคำสั่งของนาย นายแค่พิสูจน์มันด้วยผลลัพธ์ก็พอ นี่ล่ะ แกรู้สึกถึงผู้ที่กำลังจับตามองดูเราอยู่หรือเปล่า โอ้ นี่แกสัมผัสได้ด้วยเหรอ ก็ไม่แปลกหรอก เพราะแกได้ลักษณะของราชันไปแล้วนี่ ถ้าไม่รู้สึกตัว แกคงต้องกัดลิ้นตัวเองตายไปแล้วล่ะ ตำแหน่งและจำนวนของพวกมันล่ะ แกคิดว่าราชันผู้นี้ จะบอกตำแหน่งของหมอนั่นให้แกรู้เหรอ ฝันไปเถอะ ฮ่า คนเดียวสินะ เอ๊ะ ก็แกพูดเองนี่ว่าหมอนั่น ถ้ามีคนอื่น แกต้องพูดว่าพวกนั้นไปแล้วสิ ยังไงก็ขอบใจละกันนะลาด เฮ้ย ไอ้เจ้าบ้าเนี่ย ว้า แต่ก็ยังด่วนสรุปไม่ได้ว่ามีแค่คนเดียว คนที่จับตามองดู อาจจะมีแค่คนเดียวก็ได้ ยังไม่รวมกับพรรคพวกของมัน ที่ไม่รู้ว่ามีกี่คนกันแน่ อย่าได้ประมาทจนวินาทีสุดท้ายไว้ดีกว่า ฮ่า ดูเหมือนว่าภารกิจครั้งนี้จะไม่ง่ายซะแล้วสิ พวกมันมาจากที่ไหน ซิกฮาร์ดครับ ที่สัมผัสแน่ในตอนนี้ หกราชาก็ดูไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่เด็กฝึกนะครับ เนื่องจากไม่มีครูฝึกติดตามมาด้วย คาดว่าคงจะเป็นภารกิจครั้งที่สองสำหรับพวกเขา งั้นเหรอ แล้วที่ออกไปลาดตระเวนไม่ได้ถูกจับได้ใช่ไหม แน่นอนครับ พวกมันไม่รู้เลยว่าผมอยู่ใกล้ๆ ก็จริง เด็กฝึกแค่นั้น คงไม่มีทางจับสังเกตเห็นนายได้หรอก ยังไงก็ตาม ตอนนี้พวกออกได้อยู่ภายใต้การควบคุมเป็นอย่างดีแล้ว แต่ผมไม่เห็นเข้าใจเลยว่าทำไมซิคาถึงได้ส่งเด็กฝึกมา พวกชาวบ้านที่รู้ตัวของการเปลี่ยนแปลง คงไปขอร้องความช่วยเหลือเพราะเห็นว่าจำนวนออกเพิ่มขึ้นก็ได้ คิดว่าจะหาหินนั่นมาง่ายๆซะอีก คงจะประเมินต่ำไปแล้วสินะ สิ่งที่ท่านพูดถึง ผมลองค้นหาทั่วภูเขาแล้วก็ยังหาไม่เจอเลยครับ มันอาจจะอยู่ในหมู่บ้านสักหลังหนึ่งก็ได้ จะให้บุกเลยไหมครับ ยังก่อนไม่ต้องรีบร้อนหรอก แต่ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้กำจัดเมล็ดพันธุ์ใหม่ของซิกฮาร์ดไปด้วยเลยนะครับ การจะฆ่าพวกมันน่ะเป็นเรื่องง่าย แต่หากซิกฮาร์ดรู้เรื่องหินนั่นเข้าด้วยแล้วก็ เราอาจจะเสียผลประโยชน์ที่ใหญ่กว่า เพราะมัวแต่จ้องสิ่งเล็กเกินไปเอาได้นะ ส่ง monster ไปพอประมาณก็พอ ให้พวกมันคิดว่าได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว แล้วให้กลับไป หลังจากพวกมันกลับไปแล้ว พวกเราก็จะบุกเข้าโจมตีหมู่บ้าน แล้วทำลายทุกอย่างให้เป็นหน้ากอง